การลบหลอดไฟเตือนใส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิง ที่สวิตช์กุญแจตำแหน่ง Off ให้บิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง On แล้วบิดกลับมาที่ Off ต่อสายทดสอบขั้ว ที ซี กับ อี หนึ่ง ที่กล่องตรวจสอบ บิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง On แล้วเหยียบคันเร่ง สิบ ครั้งภายใน สามสิบ วินาที จากนั้นบิดสวิตช์กุญแจกลับไปตำแหน่ง Off บิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง On แล้วเหยียบคันเร่ง สาม ครั้ง จากนั้นบิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง Off บิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง On แล้วเหยียบคันเร่ง สิบ ครั้ง จากนั้นบิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง Off บิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง On และตรวจสอบดูว่าหลอดไฟเตือนติดขึ้น จากนั้นบิดสวิตช์กุญแจกลับไปตำแหน่ง Off บิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง On แล้วบิดสวิตช์กุญแจกลับไปตำแหน่ง Off ในขณะที่สายทดสอบยังคงต่ออยู่ที่ขั้ว ที ซี กับ อี หนึ่ง ให้บิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง On แล้วเหยียบคันเร่ง สิบ ครั้งภายในเวลา สามสิบ วินาที จากนั้นบิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง Off แล้วบิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง On เหยียบคันเร่ง สาม ครั้ง แล้วบิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง Off บิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง On แล้วเหยียบคันเร่ง ห้า ครั้ง จากนั้นบิดสวิตช์กุญแจกลับไปตำแหน่ง Off บิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง On ตรวจสอบดูว่าหลอดไฟเตือนดับลง บิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง Off บิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง On แล้วเหยียบคันเร่ง สิบ ครั้งภายใน สามสิบ วินาที แล้วบิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่ง Off บิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง On เหยียบคันเร่ง สาม ครั้ง บิดสวิตช์กุญแจกลับไปตำแหน่ง Off บิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง On แล้วกลับมา Off บิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง On แล้วถอดสายทดสอบออกจากขั้ว ที ซี กับ อี หนึ่ง บิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง Off แล้ว On แล้วกลับไป Off อีกครั้ง ติดเครื่องยนต์ตรวจสอบดูว่าหลอดไฟเตือนดับลง